ช่างอรัญคอนเทนต์ค่ะ
ฮะ
คอนเทนต์
<laughs> โหกำลังจัดครับกับสวัสดีครับ
อะไรอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นอะไรอะไรคะ
เอาเลยเอาไม่ให้ตั้งตัวเลยใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะมาไหนๆก็ไหนๆละ มาสลับเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันนะครับ ใบมีดยาว 5.5 นิ้ว ใบกว้าง 1.7 นิ้ว ด้ามยาว 5 นิ้ว
อีพียักแย่ยักยัน
นะครับ สันหนา 5 มิล สำหรับเล่มนี้โสด นะครับ ราคา 2,050 บาท นะครับเล่มนี้สำหรับเล่มนี้นะครับราคา 2,050 บาทเดี๋ยวจะทดสอบความคมให้ปื๊ดเดี๋ยวจะคิดว่างานของจะไม่คม
ช่างอรัญช่างอรัญโสดของในความหมายของช่างอรัญนี่คือไม่มีแฟนใช่ไหม
ฮะ ไม่มีแฟน
ก็คือยังไม่มีเจ้าของ
หาคู่อยู่หาเจ้าของอยู่ <laughs>
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายอยู่บนโต๊ะนี้มีอันเนี้ยอีก2เล่มมีเจ้าของแล้ว
อ๋อ
ครับผม เล่มนี้ไม่มีเจ้าของ
ค่ะ
นะครับสนใจโทรมาเลยนะครับ
เหลือเล่มเดียว
2,050 บาทมีเล่มเดียวนะครับ
ทำสามเล่ม
ทำ3เดือน 1
เป็นมีเจ้าของไปแล้วสองเล่ม
มีเจ้าของมาแล้ว2เล่ม
ฉันถ่ายภาพนิ่งให้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แดด สวยงาม
สวยงาม
เขาควายเนาะจ้ะ
ด้ามเป็นเขาควายนะครับด้ามเป็นเขาควาย
ค่ะ
มาเล่มต่อไปก็จะเป็นเหล็กตะไบยังอยู่นะครับ ใบมีดยาว9นิ้ว ใบกว้าง 1.2 นิ้วเอ้ย 1.1 นิ้ว สันหนา 6 มิลด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ สำหรับงานแร่ปาดซอยนะครับนี่ครับ
ฟันได้ไหมคะเนี่ย
ฟันได้ นี่นะครับ เรื่องความคมหาย ห่วงหายห่วง ราคา 1,550 บาท
ค่ะ
ครับผมพร้อมส่งนะครับพวกนี้มีซองให้
ระว่างค่ะเดี๋ยวฉันจะถ่ายภาพนิ่งให้นะคะ อ้าวตอนที่ทดสอบความคมนี่มันเงาวิ้งเลยแล้วเรามาถ่ายอย่างนี้มืดตื้อๆเลยเนาะ
อ๋อมันสะท้อนแดดไอเงา
แสงอะนะ
แสง
มา
มาเล่มต่อไป
ค่ะ
นี่ครับ ปังตอ
เขียงน้อยซอยชาเหรอคะ
ไว้ซอยใบชา
อ๋อ
แช่ดื่มน้ำชาดื่ม
สับได้เนาะ
นะครับ ใบยาว 3.2 นิ้วใบกว้าง 2 นิ้ว ด้ามยาว 4 นิ้ว สันหนา 4 มิลนะครับผมอันเนี้ยไว้ซอย สบายๆนะครับ
สับเล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ
นี่ครับ สับได้สับเล็กๆน้อยๆได้นะครับเป็นวัส่ดุเป็นเหล็ก
นี
N695 นะครับผม
เท่าไหร่นะคะราคา
ราคา
ค่ะ
1,550 นะครับ 1,550 บาท
เรียบร้อย
เหล็ก N695 วัสดุนี้ไม่เป็นสนิมนะครับผม
อ๋อมีการคมให้ด้วยเหรอคะ
มา มีการคมให้ด้วย มาเล่มต่อไป
เดี๋ยวดิฉันถ่ายยืดๆก่อนเพราะว่า
ยืด
พอถ่ายใกล้ๆปุ๊บก็เหมือนเป็นปังตอใหญ่
อ๋อ
มา
มาแล้วครับมาตะมุตะมิต่อนะครับ
สุดท้ายละ
เล่มสุดท้ายเหล็ก N695 เช่นเดียวกันนะครับใบยาว 3.5 นิ้ว ใบกว้าง 1 นิ้ว สันหนา 3 มิล ด้ามยาว 4 นิ้วนะครับผมเล่มนี้ ราคาอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ
เดี๋ยวช่างอรัญ
ฮะ
ตั้งแต่นั่งถ่ายทำเนี่ยรู้สึกสบายไหม
ทำไมเหรอ สบาย
<laughs>
<laughs> ก็คือไม่ได้ถอยเข้าถอยออกไม่ได้ยืดไปยืดมาไง
ดิฉัน
ให้คนถ่ายเป็นคนถอยคนยืดเอง
ใช่เพราะว่า
ผมนั่งอยู่เฉยๆดีสบายละทีหลังเอางี้นะ
ดีที่สุดแล้วไง โอเค ค่ะ ก็บอกแล้ว
อ่ะ ราคา 1,450 บาท
ค่ะ
รวมส่งนะครับ
ค่ะ
โอเค ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาก่อนนะครับ ถ้าโทรเสร็จแล้วคุยเรียบร้อยค่อยแอดไลน์ทีหลังก็ได้นะครับผม
โทรจองก่อนเนาะ
โทรจองก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เหลืออยู่เท่านี้เองแต่ถ้าท่านไหนสนใจจะสั่ง เพิ่มสั่งนอกเหนือจากตรงนี้ สั่งได้ครับโทรมาสั่งได้แล้วค่อยคุยตกลงเรื่องราคากันทีหลังนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและอันดับแรกเลยกดโทรมาก่อนครับสวัสดีครับ